เอาละครับผมก็มาต่อกับ episode ที่สองนะครับผมลูกค้ามีงบประมาณมาให้เพิ่มนะครับ ก็จะทำการจัดตีบวกสิบนะครับผมทุกคนเอาบวกสิบ สามชิ้นเลย อันนี้เป็นว่าที่แล้วนะครับผมตอนนี้เราอยากจัดได้เป็นตัวของบวกสิบ อหนึ่งร้อยเลยนะครับผมใช้ใบอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมอ่ามาเริ่มกัน <coughs> ก็ใบบวกผมมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้เลยนะครับราคาใบยังคงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขึ้นแท็กราคาใบให้เหมือนเดิมนะครับราคาใบยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดนะฮะมาครับอืมหลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมผมขายใบบวกแพงขนาดนั้นเพราะว่ามันมีความเสี่ยงในการถือไว้แก <laughs> คือเราเล่นกับความเสี่ยงแบบเรื่องของโปรโมชั่นโปรโมชั่นเงี้ยยิ่งเราถือใบบวกเยอะเราก็ต้องความเสี่ยงเราสูงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของราคาผมไม่สามารถลดราคาสินค้าให้ได้เยอะจริงๆในบางส่วนนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับก็อย่างตัวของบวกอ่าตอนนี้เราเป็นบวกสองใช่ไหมบวกสองไปบวกห้าเนี่ยเราจะใช้ unique ในการตีบวกทุกคนเออเราใช้ unique ในการตีบวกนะครับบวกสองไปบวกห้านะฮะเอาให้ครบสามชิ้นนะครับแล้วก็เราจะใช้เอ่อ regen ในการขึ้นบวกเจ็ดนะครับอืมโอเคตีแบบนี้ <coughs> ประมาณนี้ครับไล่ไปก่อนไล่ไล่บวกห้าไปก่อนนะครับโอเคครับไล่บวกห้าไปก่อนประมาณนี้ครับมันจะได้อเฉลี่ยกันนะครับก็คืออสี่สิบหกนะครับประมาณนี้ไหมถ้าเป็นบวกห้าจะเป็นบวกห้าอสี่สิบหกเลยนะครับอืมบวกห้าอสี่สิบหกครับแล้วเราก็ใช้เจนในการขึ้นนะครับ <coughs> เฮ้ยไอหน้าผีหลอกนี่มันชอบกินใบ unique กูจะรู้อ่ะโอเคทีเนี้ยถ้าสมมติเราใช้ตัวของ rare อะถ้า rare เนี่ยจะได้อสิบสองแต่ถ้าเป็นตัวของ regen เนี่ยจะได้อสิบสี่แต่ถ้าทัชเนี่ยจะได้อสิบสี่เช่นกันดังนั้นเนี่ยการที่จะไปบวกเจ็ดอ่ะคุ้มค่าสุดๆของเราก็คือใบ regen ครับไม่ใช่ใบทัชนะครับอืมดังนั้นคุ้มค่าที่สุดก็คือเอ่อ regen นะครับจากห้าไปเจ็ดนะฮะเออเพราะมันได้อองสูงสุดก็คือสิบสี่อยู่แล้วนั่นเองนะครับ <coughs> นี่ประมาณนี้ครับเป็นไงลันทึงขอแว่นอย่าลงแว่นโอ้โหแว่นเย็ดเป็ด <laughs> กูว่าแล้วอืมเออโอเคได้ได้แบบได้ลั่นอยู่ได้ลั่นอยู่อย่างน้อยมันก็ลงไม่เยอะเอาวาเออแล้วก็ใช้ unique แต่งเหมือนเดิมครับโอเคมันก็นี่ครับแล้วก็ใช้เจนขึ้นเหมือนเดิมครับเฮ้ยปัญญาอ่อนอันทิ้งโอเคแล้วก็ใช้ regen ครับขึ้นอ่าโอเคต่อไปครับใช้ใบทัดครับผมทุกคนครับ <coughs> ต่อไปครับใช้ใบอันทัดในการขึ้นครับจากสมมติถ้าเราใช้ตัวของอันทัดนะครับมันจะเป็นสิบแปดใช่ไหมถ้าใช้เจนอ่ะจะได้สิบหกดังนั้นอ่ะการใช้ทัดจะได้อที่สวยกว่านั่นเองนะครับดังนั้นอ่ะจากบวกเจ็ดไปบวกเก้าเราต้องใช้ทัดเท่านั้นอืมถ้าตีสูตรผมเนี่ยต้องเจนกับทัดเท่านั้นนะครับผมประมาณนั้นขึ้น แม่ง unchange ขึ้น unchange กูจะบ้าอ่ะถ้า unchange ทีนึงเราเปลี่ยนชิ้นตีครับเออมาดิ ชิ้นนี้มันมีแววจะไปบวกสิบทุกคนจริง ผมคิดว่าอย่างนั้น ไอ้บวกสิบอร่อยอ่ะบวกสิบอร่อยอ่ะไอ้หนุ่ม มาต่อเลยเพื่อนขอแบบบวกเก้า แม่ง unchange บวกเก้า แม่ง unchange บวกเก้า อ่ะถ้าชิ้นนี้ถ้าอันนี้ unchange อีกรอบหนึ่งปั๊บเราเราเปลี่ยนชิ้นตีครับ หนักเกินครับ ปัญญาอ่อนแม่นกูบอกตรงๆ <laughs> กล้วยอ่ะกล้วยรู้จักกล้วยไหมอืมโอเคครับ มันมันกินหลายใบแล้วเพื่อนขอบวกสิบเถอะกูไหว้แหละ อืมแม่ง unchange มันไหว้เหรอแว่นเอ้ย โอ้โหแว่น แล้วใบทัดอย่างกินอ่ะทุกคนดูดิ โอ้โหโคตรตุด เปลี่ยนชิ้นตีครับไม่ไหวจริงๆเปลี่ยนชิ้นตีเลยให้ไวเลยโอเค ยัด สิบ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  เออ จบงานแว่นขอแบบจบงานแบบหวานเจี๊ยบ แม่ง <laughs> โอ้โห โอ้โห โคตรโหด อ่าจบงาน จบงานกระเทียมทอดกระเทียมทอดกระเทียมทอดสองถุงกูจะรั่ว ขอญาตขอญาตคงด่าแว่นแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งนะ แว่น แว่น มันไหว ปะวะนี่ไงแว่นมันไหวปะวะเออเวอร์จัดก็มา มาดูความเสียหายกันนะครับว่าความเสียหายครั้งนี้เราเราโดนไปเท่าไหร่นะครับทุกคนนะเออ damage ครั้งนี้ฉันฉันโดนไปเท่าไหร่นะ <coughs> สิ่งที่เรามีที่ที่เราต้องทำก็คือ unique เนาะเออ unique กับตัวของ legend นะครับ unique ตอนแรกเรามีทั้งหมดสามสิบแปดใบครับสามสิบแปดใบตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมดยี่สิบสี่นะครับผมอ่าเอ้ยเราเหลือยี่สิบสี่ใช่ป่ะเออเราเหลือยี่สิบสี่นะครับ สามสิบแปดลบยี่สิบสี่ครับเท่ากับว่าเราโดนไปสิบสี่ใบ เฮ้ยมันเยอะอยู่นะเอาจริงๆเฮ้ยมันเยอะอยู่นะว่าจริงๆเราโดนใบตัวของ unique ไปสิบสี่ใบอะทุกคนโอ้แม่จ๋าแม่จ๋าแม่เจ้าเลยอะแล้วก็เราโดนเจนเจนตอนแรกเรามีทั้งหมด อุ้ยเจนเราโดนไม่ไม่เยอะมากเจนเราโดนไปประมาณสี่ใบนะครับทุกคนตอนแรกเรามีสองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบสี่เราโดนไปเพียงแค่สี่ใบเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวของใบดีเจนเนาะเออ โดนไปสี่ใบส่วนใบทัดอันนี้โดนหนักนะครับผมอ่ะ ตัวของอันทัดนะครับตอนแรกมีสามสิบเก้าใบตอนนี้เหลือยี่สิบสองใบโอ้โห สามสิบเก้าลบยี่สิบสองโอ้โหโคตรสะเทือนอ่ะสิบเจ็ดใบทุกคน ไอ้เหี้ย What the hell ใบทัด แกครับตัวเลขครับเคาะมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวเลขของเราครับทุกคนครับ โอ้โห สะเทือนขี้อ่ะบอกได้คำเดียวตีทีอ่ะจริงๆอ่ะ ไอ unique อ่ะมันก็มีตอนที่มันลงเนาะเราก็ไปตีขึ้นมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ตัวของเอ่อ Legend อ่ะ Legend น่ะโดนไปเอ่อสี่ใบนะครับ Legend น่ะโดนไปสี่ใบใช่ไหมซึ่งถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ ต่อไปครับโดนหนักสุดก็จะเป็นทัดแม่ง unchain รัวๆกูจะรั่ว บ้าจัดอ่ะ unchain รัวเกินนะครับผมดังนั้นเนี่ยรอบนี้โดนไปเยอะมากๆนะครับผมเออก็เสร็จสับเนี่ยรวมไปรวมๆกัน หกพัน กว่าบาทเกือบ เจ็ดพัน ทุกคนเออ ตั้งแต่ episode ที่หนึ่งถึง episode ที่สองนะผมก็ตกชิ้นละเกือบประมาณ สองพัน สองพัน บาท สองพัน กว่าบาทประมาณนั้นในการตีอร้อยหนึ่งชิ้นนะครับทุกคนนะก็ แอบถ้าคำนวณกันจริงๆถามว่าเจ็บไหมก็ก็เป็นราคาเฉลี่ยปกติเลยนะครับจริงๆสำหรับอร้อยนะบางชิ้นอ่ะบางคนอ่ะทุกคนเชื่อไหม บวกสิบเออบวกศูนย์จนถึงบวกสิบอ่ะชิ้นหนึ่งอ่ะแม่งโดนไป สี่พัน อันเนี้ยเด็ดๆน่าจะโดนไปอยู่ที่ประมาณแถวๆชิ้นละประมาณ สองพัน กว่าไม่แพงมากเออถือว่าโอเครับได้อยู่ใน rate นี้ขนาด untouch unchange นะก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบแย่มากขนาดนั้นนะครับผมอืม ก็ถือว่าโอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe wankung ด้วยนะครับสำหรับ episode นี้ไปแล้วนะจ๊ะหนุ่มๆบี